บันทึกปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน ปรับระดับเสียงของระบบเป็น0%
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับบรรยากาศมีภาพขออภัยในการแต่งตัวไม่สุภาพด้วยนะคะ ผมยังไม่มัดเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะทุกคนมากินผลไม้กันนะคะ ผลไม้ที่ไม่เลือกพื้นที่ในการปลูก นั่นก็คือน้อยหน่าค่ะทุกคน ยามนี้นะคะ ทุกคนยามเดือน10 <laughs> ยามหน้าฝนเดือน10นะคะ ทุกคน มากินน้อยหน่ากันค่ะทุกคน ปอกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เหลือแต่เอาเม็ดออกเท่านั้นแหละ ถ้าใครไม่เคยเห็นนะคะ ถ่ายรูปไว้อยู่นะคะ ถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้อยู่ เดี๋ยวจะเอาลง Facebook ให้กับเพื่อนๆได้ ดูกันนะคะ นี่ค่ะปอกแล้วค่ะพี่น้อง ปอกแล้ว ปอกแล้ว นี่ค่ะทุกคน ขอแค่มีเมล็ด เอาไปหว่านไว้ตรงไหนมันก็เกิด ไม่ต้องซื้อเขาค่ะ ผลไม้ชนิดนี้ ยกเว้นคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ปลูกไม่ได้ หรือว่าอยู่ในเมือง เส้นผม มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ค่ะทุกคน แต่ว่าลูกใหญ่มันยังไม่สุกค่ะ ลูกใหญ่สุดอะมีสุกอยู่ลูกเดียวค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ถือว่าใหญ่สุดแล้วนะ เนี่ยใหญ่สุดแล้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ
โอ้ย ว่าใส่ตู้เย็นดีแฮงแต่เละขี้ข้าเอ้ย
อร่อยค่ะทุกคน <laughs> ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลยบ่ได้เห็นกัน มันจะเห็นแต่หัวดิ บรรยากาศฝนตกแดดออกค่ะพี่น้อง ดีฝนบ่ตกเบิดคืนเบิดมื้อเบิดเช้าเฮ็ดหยังอีก
ไปบ่ให้มันแดด
โอ้ย ถ้าฝนตกทั้งวันนะ เวลาอัดคลิปพี่น้องได้ฟังบรรยากาศเสียงฝนแน่ <laughs> ให้มันเสียงดังแบบนั้นแล้วแม่มันจังบ่อันนี้ มันจังบ่แตกปูปิปูปิ ทอดไข่คันมันแตกหลายก็บ่ค่อยอยากทอดปานใดเด้เฮา
ผมบ่จือบ่หยังก็หาลงคลิปลงหยังไป โอ้ย คนดัง
ก็สิมัดอยู่
บ่มัดจังไผเป็นเฮ็ดแบบนี้พวกไร้สาระ
อยากจะเจ้าเนี่ย มันเป็นคลิปวิดีโอมันบ่แม่นภาพนิ่งเว้าอีหยังนะมันก็แทรกเข้ามาในคลิป รู้เรื่อง
สิเบิดแต่ว่าเจ็บหยัง
แก๊สหยังสิเบิดไวปานนั้น
จัก อ้อ มามือตุลุยตุลุยแท้น้อ ขาเขาเอ้ย ขาเขา
ใกล้สิหมดแล้วเหลือสองลูกค่ะ งอไม่ทันไรเดี๋ยวเก็บเอง
อันใด
ไข่
ไข่อันไหน
ไข่ทอดแล้วเดี๋ยวเอาใส่ผ้าขาวเองวางไว้หันละ ให้เฮ็ดคลิปแล้วก่อน แดดออกคักแล้ว
เด้อ
อืม อือหือ ไข่ดาวหอมมากเลยค่ะทุกคน
มีน้ำบ่ล่ะ
<laughs> น้ำวางอยู่เทิงหัวนอนละนอนเล่นน่ะ
วานนี้ไม่ได้ปัดบุญขี่ นี่บุญเต็มบ้านเลย
พรทิพย์ไม่ได้กินเองหรอกค่ะ แม่ทำให้พี่ชาย พรทิพย์เรียบร้อยแล้ว กับเมนูห่อหมกหน่อไม้
ว่าขี่กับแก้ถึงหัวมึงดูล่ะเอ้ย เอาขี่หัวพี่เลย เอาตัวกากที่ไหน
สมาสร้างบ้านมาให้กับแกเนาะ
อืม
นก
อยู่บนมึงนอนเห็นนี่น่ะ โอ้เอาไปทิ้งขยะไปเลย เอาอันนั้นถ้วยนั้นไว้พร้อม
เดี๋ยว
ถ้วยไข่น่ะ
ล้างถ้วยก่อนแป๊บนึง
โอ้ยนอ ขัวไว้ปั๊บเสร็จแค่เดียว
เอาเก็บโทรศัพท์พร้อมเลยเดี๋ยวเนาะมือเปลี่ยนเนาะ เอาละค่ะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศกินผลไม้นะคะทุกคน กินของว่างนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขออภัยในการแต่งตัวไม่สุภาพด้วยนะคะทุกคน ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ รักนะทุกคน